ฝ้ายสุภาพรตอบแล้วเปิดตัวคบดาราสาวรุ่นน้องจริงหรือไม่ ทำคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับฮือฮาอย่างมากเมื่อฝ้ายสุภาพรโพสต์คลิปหวานคู่แอปเปิ้ลลาภิสรา โมเมนต์นี้คล้ายขอมั่นหลายคนโฟกัสไปที่แหวนก็เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะคบหาดูใจกันจริงๆหรือไม่ ไปคบกันตอนไหนหรืออะไรยังไงวันนี้เราได้คำตอบแล้วค่ะ แท้จริงแล้วคลิปนั้นก็ cover เพลงนั้นเป็นการชวนของแอปเปิลเอง cover เพลงด้วยกันเฉยๆไม่มีอะไร สำหรับเรื่องเปิดตัวที่เมากันนั้นสาวฝ้ายขอให้เว้นความน่ารักของน้องไว้เป็นน้องดีกว่าที่น่ารัก แล้วจะลุ้นขึ้นไหมก็ไปถามน้องแอปเปิลเอาเองให้น้องพูดบ้าง อุ๊ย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 มีให้ไปถามแอปเปิลเองแบบนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะคะเนี่ยว่าจากคู่จิ้นจะเป็นคู่จริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามรอสาวแอปเปิลออกมาชี้แจงจ้า